ใช่ครับ
ยกหลายเทื่อมันสิมาหลายอ่อนเนาะ
แต่ว่าครั้งนี้เป็นครั้งประวัติศาสตร์เพราะว่าทุกวงหมอลำวันนี้มารวมกันแล้วก็ยกหม้อร่วมกันที่มหาวิทยาลัยขอนแก่นครับ
นะฮะต้องขอบคุณเจ้าภาพใหญ่ใจดีของเรานะครับบอสโจให้คำมั่นสัญญาแล้วว่า
ว่า
ปีหน้าจัดอีกแน่นอน
ขอเสียงปรบมือให้กับบอสโจอีกหนึ่งครั้งครับ ประกาศแล้ว
ประกาศแล้ว วันนี้ครูมาทุกครูเลย แน่นอนว่าคายอ้อไม่ต่ำกว่าพันล้านแน่นอนนะฮะ
ถูกต้องนะครับซึ่งทางพิธีกรก็เตรียมตัวแล้ว17นี้
แน่นอนครับ สวยงามครับขอบคุณครับ เรายังมีเซตหนึ่งนะครับเซต เครือข่ายด้านศิลปวัฒนธรรมมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับ แล้วก็เดี๋ยวหลังจากอัญเชิญเทพเทวดากลับจะขอเรียนเชิญพี่ๆนะครับที่สวนชุมเพชรนะครับได้ร่วมบันทึกภาพเซตใหญ่ด้วยกันเนาะ
ใช่ครับซึ่งในเซตนี้นะครับจะประกอบไปด้วยทางนายกสมาคมส่งเสริมผ้าไทยจังหวัดขอนแก่นครับหน่วยงานที่ร่วมส่งเสริมกิจกรรมร่วมกับศูนย์ศิลปวัฒนธรรม
ครับ
พร้อมด้วยเครือข่ายบุคลากรด้านศิลปวัฒนธรรมมหาวิทยาลัยขอนแก่นครับสมาคมหมอแคนจังหวัดขอนแก่นชมรมนาฏศิลป์มหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับ
ครับ
ซึ่งวันนี้จากหลายภาคส่วนได้มาร่วมกิจกรรมของเรานะครับ
สวยงามครับ ขอบพระคุณทุกท่านครับในโอกาสนี้เรียนเชิญพ่อครูแม่ครูนะครับท่านประธานในพิธีนะครับแล้วก็เครือข่ายศิลปวัฒนธรรมได้พักผ่อนยังที่นั่งรับรองสักครู่หนึ่งเดี๋ยวหลังจากที่อัญเชิญเทพเทวดากลับเดี๋ยวเราจะมีการบันทึกภาพชุดเพชรเซตใหญ่ร่วมกับคณะผู้บริหารและทีมนักแสดงด้วยเรียนเชิญพี่ๆนะครับพักผ่อนสักครู่ครับ นะครับเดี๋ยวเรียนเชิญพ่อครูแม่ครูพักผ่อนสักครู่นะครับเดี๋ยว สักครู่ครับเดี๋ยวเราเชิญเทพเทวดากลับครับ เดี๋ยวเรายังมีอีกเซตหนึ่ง เรายังมีอีกเซตหนึ่ง
ใช่ครับอีกหนึ่งเซตนะครับเป็น คณะผู้บริหารของวงหมอลำที่วันนี้ได้มาร่วมในกิจกรรมยกหม้อรวมครู ในวันนี้นะครับ
ขาดไม่ได้เลย
ครับ
นะฮะท่านพานี่แหละฮะพี่ๆศิลปินหมอลำนะครับมาขาดไม่ได้เลยหัวหน้าคณะหมอลำจากชมรมหมอลำเรื่องต่อกลอนนะครับ เรียนเชิญนะครับ มากมายหลากหลายคณะมากมายหลากหลายท่านนะครับเรียนเชิญครับ เรียนเชิญวัตถุหนึ่งภาพนะครับ คร ภาพประวัติศาสตร์จริงๆนะครับ 1 ทุ่มตรงเป็นต้นไปอย่าลืมนะครับวันนี้คอนเสิร์ต
ครับ
ของชมรมหมอลำเรื่องต่อกลอนและก็ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง
ใช่ครับ
นะครับวันนี้นำทีมโดยใครฮะบอสโจและน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง
วันนี้ได้ข่าวว่ามีงาน Happy Birthday ด้วยนะครับมีงานวันเกิดด้วย
ใช่แล้วครับแล้วก็ศิลปินจากภาพยนตร์คายอ้อ
ถูกต้องครับ
มอบความสุขให้ทุกท่านอย่างแน่นอนฟรีคอนเสิร์ตนะฮะ
พร้อมกับศิลปิน จากชมรมหมอลำเรื่องต่อกลอนมหาวิทยาลัยขอนแก่นของเราด้วยจากหลายคณะเลย
ใช่ครับ
จะร่วมในคอนเสิร์ตในนี้ด้วย
เอ่ยชื่อคณะไม่ถูกเลย
เยอะมาก
เพราะว่าเยอะมาก 120 คณะไม่ถึงนะฮะแต่ว่ามาแน่นอนฟรี
ขอบคุณครับขอบคุณทุกท่านนะครับ
ครับ พักผ่อนสักครู่นะครับเดี๋ยวเราเข้าสู่ช่วงของพิธีกรรมสักครู่หนึ่งและเราจะได้บันทึกภาพเซตใหญ่อีกหนึ่งเซตเป็นภาพที่ บอกว่างานนี้งานเดียวเท่านั้นที่จะได้เห็นภาพรวมเซตชุดเพชรใหญ่ขนาดนี้ขอบพระคุณท่านนิรันดร์ทวีนะครับเดี๋ยวเรียนเชิญท่านพักผ่อนยังที่นั่งรับรองสักครู่นะครับ
ซึ่งพิธีกรรมสุดท้ายของวันนี้นั่นก็คือการ
ครับ
เชิญเทวดากลับนะครับเพราะว่าได้เชิญเข้ามาร่วมในพิธีแล้วก็ได้เชิญกลับเข้าสู่ที่วิมานนะครับจะเป็นการคอนเสิร์ตซึ่งพิธีของการครบรอบในวันนี้ครับ
เดี๋ยวเราเคลียร์พื้นที่สักครู่หนึ่งนะครับแล้วเราจะเข้าสู่ช่วงเวลาของพิธีกรรมอีกสักหนึ่งรอบนะครับ ทุกท่านครับเมื่อมีการอัญเชิญเทพเทวดาลงมารับเครื่องสังเวยและรับการบูชาแล้ว ย่อมต้องมีการอัญเชิญเสด็จเทพกลับยังที่วิมานสวงสวรรค์ลำดับต่อไปครับผมจะได้ขอเรียนเชิญท่าน พ่อครูหมอลำดร.ชาส่งเสริมให้เกียรติในการอัญเชิญเทพเทวดากลับสู่ที่วิมานสวงสวรรค์และโปรยข้าวตอกดอกไม้ให้เทวดาต่อไปครับ
ในคนนี้ คนสวย คนสวย ภูเขารูปแน่
ครับ ช่วงนี้
ไม่ได้ถ่าย
เสร็จพิธีแล้วก็เชิญ
เดี๋ยวค่ะเดี๋ยวขอ
เทวดากลับนะครับ
ถ่ายค่ะเดี๋ยวมีเบอร์เดี๋ยวให้คน
ทุกคนตั้งใจนะครับ
8 นาที
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต
เห็นแม่ จ้า
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ทุกขปัตตาจนิทุกขาพยาปัตตา จนิพยาโสกปัตตาจนิโสกาหุนตุสัพเพปิปานิโน เอตาวตาจะอัมเหหิสัมปตังปุญญสัมปทังสัพเพเทวาอนุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยาทานังทาทันตุสัทธายะสิลังลักขังปันธา อภาวนาวิรตาหุนตุขัจฉันตุเทวตา สัพเพพุทธาภรปตาปัจเจกานัน จะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพะโส สาธุ สาธุสาธุ เชิญเลยนะครับ
ครับในโอกาสนี้เรียนเชิญมอบความรับรองด้านหน้าสักครู่หนึ่งนะครับลำดับต่อไปครับขอเรียนเชิญท่านประธานในพิธีครับท่านรองศาสตราจารย์นายแพทย์ชาญชัยพันธ์วิทยกุลอธิการบดีมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับได้ให้เกียรติในการมอบเกียรติบัตรเพื่อเป็นการแสดงความขอบคุณต่อพ่อครูแม่ครูนะครับสักครู่หนึ่งครับ
แม่นค่ะ เรียบร้อยต้องคุณพ่อบัดนี้
ลำดับแรกครับเรียนเชิญ แม่ครูหมอลำดร.ชวีวรรณดำเนินครับรับเกียรติบัตรกับท่านอธิการบดีนะครับ ขอบพระคุณมากๆเลยครับแม่ครับที่ได้ให้เกียรติกับทางมหาวิทยาลัยขอนแก่นพร้อมกับชมรมหมอลำรื่นมังกรและชมรมหมอลำมังกรมาครึ่งปีเสมอมาครับ ลำดับต่อไปครับเรียนเชิญพ่อครูหมอลำดร.ฉลาดส่งเสริมครับ
นั่งดอกลูกคืนเอง
ครับ ลำดับที่3นะครับเรียนเชิญ แม่ครูหมอลำดร.ราตรีศรีวิไลวงศ์สิทธิพรครับ
แม่นค่ะแต่ว่า
ศิลปินแห่งชาตินะครับ
ค่ะพ่อ
ลำดับต่อไปครับเรียนเชิญท่านพงศธรอุปนิตครับท่านอาจารย์อ้นแคนเขียวครับได้รับเกียรติบัตรแสดงความขอบคุณครับ
มาจ้ะ บ่รู้เลยแม่พ่อแต่ว่าอันพิธีอันนี้เพิ่นกำลังเริ่มอยู่ เวทีหนูยังบ่ทันได้รู้แต่ว่าอันหมอเพิ่นกำลัง
ลำดับสุดท้ายครับผมจะได้ขอเรียนเชิญนะครับ
จัดพิธีอยู่ค่ะ พ่อมาแม่
คุณแม่บุญช่วงเย็นดวงนะครับได้รับเกียรติบัตรนะครับเพื่อเป็นการแสดงความขอบคุณนะครับ
ฮะ ยังเกาะ ยังเกาะ อ๋อหลายเต็มเลย
ครับเพื่อเป็นการเสร็จสิ้นพิธีโดยบริบูรณ์ครับจะได้ขอเรียนเชิญท่านอธิการบดีได้โปรยข้าวตอกดอกไม้บริเวณโต๊ะบวงสรวงเพื่อเป็นการลาเทพเทวดาขอเรียนเชิญครับออสโจ